หลังจากพรรคประชาชนนะคะมีมติแล้วว่าจะโหวตสนับสนุน
โหวตหนุน
จ้ะ
คุณอนุทินเป็นนายก
ภูมิใจไทย
ตอนนี้พรรคเพื่อไทยยังไงต่อ
ก็จริงๆแล้วถ้าตามขั้นตอนเนาะเอานี้พูดถึงฝ่ายนิติบัญญัติก่อนนะครับก็เราก็เตรียมตัวครับก็ท่านประธานบรรจุ วาระการเลือกนายกเมื่อไหร่เราในฐานะพรรคเพื่อไทยนะครับก็พร้อมที่จะเสนอคุณอาอาจารย์อาจารย์ชัยเกษมนะครับ เข้าเป็นแคนดิเดตนะครับแต่ว่าด้วยกระบวนการทั้งหมดเนี่ยที่ผมได้รับทราบมาเมื่อเช้านี้ท่านภูมิธรรมได้ดำเนินการในเรื่องของการยื่น ถวายเรื่องของยุบสภาแล้วนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวรอท่านภูมิธรรมแถลงดีกว่า
สรุปตอนนี้ยื่นยื่นยุบขอยุบสภาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ก็คือเป็นการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วในส่วนของกระบวนการเริ่มต้นของการยื่น
ถูกต้องครับก็ใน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 ส่วนของที่รับผิดชอบนะครับท่านท่านภูมิธรรมก็ดำเนินการเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวจะมีการแถลงชัดเจนอีก
ใช่ครับ
ก็น่าจะต้องถามท่านภูมิธรรมครับ
ครั้งหนึ่ง
ตรงตรงจุดที่แถลงจะมีการบอกเหตุผลไหมครับว่าการยุบสภาเนี่ยมันมาจากสาเหตุ
อ๋อมันมันมันหลายสาเหตุมากนะครับก็ยัง กะเราลองคิดดูง่ายๆว่ามันมันมันเดินต่อไม่ได้อะนะครับอ่า
อืม
พรรคประชาชนเองประกาศที่จะสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกนะครับแต่กลับกันก็คือไม่ไม่ร่วมรัฐบาลเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็จะมีเสียงอยู่มาหนึ่งร้อยสามสิบกว่า นะครับแล้วความเชื่อมั่นอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับก็ จริงๆมันมันมันเดินต่อได้ยากอะครับนะครับในในในฐานะที่เป็นสสคนหนึ่งก็ ก็อ่ามันมันดูแล้วมันมันไม่น่าจะไปต่อได้นะครับ
อืมปัจ
มีความกังวลบ้างไหมคะ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีเสียงท้วงติงมาเหมือนกันของทางกฤษฎีกาเอง เรื่องของการยุบสภา
ก็เราเราก็มีความมั่นใจนะครับทางทางฝ่าย กฎหมายของเราก็มีความเห็นที่ที่แตกต่างนะครับแล้วก็ ทางท่านภูมิธรรมเองก็ได้ดำเนินการไปแล้ว นะครับ
อืมได้
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ